มีผู้ประกอบการรายหนึ่งครับลาออกจากการทำงานบริษัทไปยืนขายเห็ดทอดผักทอดอยู่ข้างถนนครับ วันที่เขาเข้ามาหาเราครับเขาเล่าให้เราฟังว่าเขามีรายได้วันละห้าร้อยบาทครับหนึ่งเดือนคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เหตุการณ์ผ่านไปหนึ่งปีผู้ประกอบการรายนี้ขายได้ หกแสน บาทครับตอนนี้ผ่านไปแล้วสองปีครับผู้ประกอบการรายนี้ได้มีโรงงานเล็กๆของตัวเองครับและมีรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาทครับถ้าให้เขาอยู่ต่ออีกแค่ สามสี่ วันเขาสามารถสร้างรายได้ชดใช้หนี้ให้กับคนทั้งชุมชนได้เลย ผมเสือสุวรรณชัยโลหะวัฒนกุลปัจจุบันเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่โครงการเมืองสุขสยามณไอคอนสยามครับ ตอนนั้นผมเป็นผู้ประกอบการ SME ครับแต่เนื่องจากว่าได้รับรางวัลธรรมาภิบาลดร.ป๋วยและได้รางวัลนายกรัฐมนตรีการจัดการ SME ยอดเยี่ยมจึงได้รับคำเชื้อเชิญไปเป็นวิทยากรในสถาบันต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างผู้ประกอบการให้แข็งแรงจึงมีหน้าที่เสริมขึ้นมาอีกหนึ่งเรื่องคือเดินสายแบ่งปันความรู้บนความเชื่อของเราว่าความรู้และความรักมีไว้เพื่อแบ่งปันการเดินสายในครั้งนั้นเองทำให้เรารู้ว่าเรามีคุณค่าเพิ่มเติมในการยกระดับธุรกิจท้องถิ่นได้หลังจากนั้นไม่นานก็เลยตั้งใจเป็นเป้าหมายของชีวิตว่าเราจะเดินหน้ากลายเป็นนักพัฒนาผู้ประกอบการและ SME ครับ สำหรับการพัฒนา SME นะครับเราจะเห็นว่าในแต่ละจังหวัดเราจะมีสินค้าที่ไม่เหมือนกันมีผู้ประกอบการที่แตกต่างกันมีสินค้าที่น่าสนใจและมีเอกลักษณ์โดดเด่นที่แตกต่างกันไปซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ได้หกสิบสามจังหวัดแล้วนะครับก็เลยคิดว่าตอนทุกๆที่ที่เราไปเราจะเห็นว่าความแตกต่างที่มีเสน่ห์คือสินค้าท้องถิ่นที่ไม่ซ้ำกันการจะเล่าเรื่องราวสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้คนทั้งโลกได้ภาคภูมิใจหลังจากพัฒนาสินค้าให้น่าสนใจแล้วของดีอยู่ในสถานที่ที่ใช่ของดีได้พัฒนาให้เป็นของที่ดีขึ้นสินค้าที่ใช่เกิดอัตลักษณ์หรือสร้าง branding ให้สำเร็จแล้วจูงใจให้กับคนลูกค้าของเราเห็นความแตกต่างและโดดเด่นนั้นได้จึงเป็นภารกิจสำคัญในการยกระดับองค์ความรู้พัฒนาผลิตภัณฑ์และเชื่อมต่อกับการตลาดซึ่งทำให้ลูกค้ากับผู้ค้าได้เจอกัน เมืองสุขสยามนะครับเรามีความตั้งใจอยากจะให้เป็นประเทศไทยในหนึ่งวันหมายว่าถ้ามาประเทศไทยแล้วอยากเห็นสินค้าทุกภูมิภาคทั้งเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดเหนือใต้ออกตกเราจะรวบรวมของดีของเด่นทุกๆที่มาอยู่ที่เราครับไม่เพียงเฉพาะสินค้านะครับภาคบริการประเพณีภูมิปัญญาวิถีชีวิตสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเชื่อว่ามีเสน่ห์และคนทั้งโลกก็สนใจจึงเกิดเมืองสุขสยามขึ้นมาครับ ผมคิดว่าเป็นโจทย์ระดับจังหวัดขอยกตัวอย่างแล้วกันนะครับว่าจังหวัดที่ยากจนที่สุดของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนหรือกาฬสินธุ์เราทราบกันดีว่ามีของดีของเด่นและมีเสน่ห์อยู่ในนั้นแต่เนื่องจากว่ายังไม่เป็นที่รู้จักผู้ประกอบการชุมชนต่างๆเหล่านั้นก็ไม่สามารถผลิตเป็นจำนวนมากสามารถผลิตได้เพียงจำนวนน้อยจะทำซ้ำแบบเดิมเหมือนเดิมเป๊ะก็ทำไม่ได้ด้วยซึ่งมันมีคอขวดหรือการยกระดับพัฒนาให้เกิดคำว่ามาตรฐานเป็นสากลค่อนข้างยากลำบากตอนที่สุขสยามเปิดใหม่ๆเราพามาออกร้านค้าที่นี่และชุมชนนั้นที่ขายของได้นั้นอัดคลิปวิดีโอแล้วขอบคุณผมฝากลูกน้องมาบอกว่าฝากบอกผอ.เสือหน่อย ว่าการออกร้านค้าที่นี่ถ้าให้เขาอยู่ต่ออีกแค่ สามสี่ วันก็สามารถสร้างรายได้ชดใช้หนี้ให้กับคนทั้งชุมชนได้เลย และนั่นแหละครับคือความภาคภูมิใจ เปลี่ยนความยากความลำบาก และทำให้คนได้เข้าใจว่ากลไกในการทำธุรกิจนั้น คือต้องโดนใจให้ลูกค้าของเราชื่นชอบให้ได้ ถ้าสินค้าใช่อยู่ในสถานที่ที่ใช่ยังไงก็ขายได้ครับ เราก็จะมีเครือข่ายของเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่เป็นศูนย์กลาง เราใช้อาจารย์และที่ปรึกษาต่างๆเนี่ยช่วยกันคัดเลือก แล้วเราก็จะหยิบขึ้นมาเข้าอยู่ในเกณฑ์ว่ากลุ่มไหนผ่านในเบื้องต้นที่เราสามารถใช้งบประมาณแผ่นดินแล้วเขาสามารถเติบโตได้ชัด เราก็จะเข้ามาสู่โครงการ โครงการนี้ก็จะเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ เปลี่ยนไปเป็นสินค้าที่ยกระดับพาไปสู่ตลาด และคัดเลือกเป็นสินค้าโดดเด่นดีเด่นขึ้นมาผมว่ากระบวนการนี้เองอาศัยความร่วมมือจากคนในท้องถิ่นค่อนข้างมาก เราไม่สามารถได้เห็นสินค้าทุกๆมุม นี่คือมุมที่หนึ่งนะครับที่คนแนะนำเรามา กับมุมที่สองครับซึ่งเป็นมุมที่ผมเองเป็นการชอบส่วนตัว พอคนได้รู้จักผมในฐานะผอ.เสือที่ดูแล SME แล้วครับหรือรู้จักสสวที่เป็นหน่วยงานหลักที่ดูแล SME แล้วนะครับแล้วรู้ว่าเราเป็นผู้นำในองค์กรนั้นๆ ก็จะมีหลายๆคนหยิบสินค้ามาให้กับเราเลย แล้วก็เข้ามาปรึกษากับเราว่าผอ.ครับผอ.เสือครับ สินค้าเนี้ยถ้าเราขายอยู่แบบเนี้ยจะยกระดับไปแบบไหนดีก็เป็นคนที่เดินตรงมาหาเรา ขอคำแนะนำจากเราแล้วก็พาเข้าโครงการเลย โครงการยกระดับพัฒนาสินค้าบ้าง โครงการพัฒนาผู้ประกอบการบ้าง ให้ตามเหมาะสมกับผู้ประกอบการรายนั้นๆเลยครับ มีผู้ประกอบการรายหนึ่งครับลาออกจากการทำงานบริษัท แล้วก็ไปเฟ้นหาว่าวัตถุดิบในท้องถิ่นนั้นมีอะไรบ้าง ก็ตัดสินใจไปยืนขายเห็ดทอด ผักทอดอยู่ข้างถนนครับ วันหนึ่งเขาได้เห็นว่ามีโครงการสสวที่พัฒนาผู้ประกอบการรุ่นใหม่ เขาตัดสินใจมาสมัครครับ ด้วยคำถามที่ว่าแม่ค้าข้างถนนอย่างเขาสามารถเข้าโครงการของสสวได้ไหม วันที่เขาเข้ามาหาเราครับเขาเล่าให้เราฟังว่าเขามีรายได้วันละห้าร้อยบาทครับหนึ่งเดือนคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่หลังจากเข้าโครงการแล้วครับผ่านกระบวนการพัฒนาต่างๆ และฝันของเขาคืออยากเห็นสินค้าของเขาขายอยู่ในห้างสะดวกซื้อ จึงเข้าโครงการนี้ปลายทางได้เป็นสินค้าที่แพ็กเกจสำเร็จ เฟ้นหาสินค้าที่ดีที่สุดของเขาวัตถุดิบอย่างต่อเนื่องมีความเป็นท้องถิ่น เกิดเป็นเห็ดกรอบใส่ซองบรรจุแพ็คมีอย.ขายอยู่ในห้างสะดวกซื้อ เหตุการณ์ผ่านไปหนึ่งปีผู้ประกอบการรายนี้ขายได้ หกแสน บาทครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว สอง ปีครับผู้ประกอบการรายนี้ได้มีโรงงานเล็กๆของตัวเองครับ และมีรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาทครับ เป็นความภาคภูมิใจว่าเขาใช้เวลาเพียงแค่ สอง ปี เปลี่ยนจากวันละห้าร้อยบาท ไปเป็นเดือนละหนึ่งล้านบาท ผมว่านี่แหละครับเป็นความภาคภูมิใจที่ไปไกลกว่าโครงการ ไปไกลกว่าทุกๆคน และที่สำคัญเขามีจิตวิญญาณในการดูแลสินค้า ดูแลลูกค้า และตอบโจทย์ความสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างเป็นตัวเขาเองว่าถ้าเขาทำสินค้าให้โดนใจ มีความแตกต่าง เขาสามารถชนะใจลูกค้าทุกๆที่ได้เลยครับ เราก็เจอหลายครั้งที่เจอวิกฤตไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจหรือเรื่องปัญหาต่างๆ และทุกครั้งเราก็ผ่านมาด้วยองค์ความรู้ ผมจึงมีความเชื่อว่าความรู้เนี่ยนะครับจะสามารถช่วย SME หรือธุรกิจชุมชนได้ ประกอบกับผมเป็นแคทอลิกครับ แล้วก็ผมได้เห็นคุณพ่อผมเนี่ยทำงานช่วยโบสถ์ช่วยวัด แล้วก็พาเราไปโบสถ์ทำกิจกรรมวัดต่างๆทำให้เราโตขึ้นมาเราก็รู้ว่าเราต้องแบ่งปันความรักให้กับคนอื่นๆด้วย ผมจึงเกิดความเชื่อสองเรื่องนี้ขึ้นมาครับว่าเรามีหน้าที่แบ่งปันความรู้และความรัก เพราะความรู้และความรักนี่แหละครับจะทำเป็นให้สังคมดีขึ้นและความรู้และความรักนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมแบ่งปันได้ไม่มีวันจบสิ้นครับ ผมก็อยากจะแบ่งปันความรู้ความรักนี้ต่อไปในรูปแบบต่างๆ อาจจะเกิด Tiger Academy อาจจะเกิดสถาบันการศึกษา หรือสถาบันการพัฒนาที่เป็นตัวของตัวเองได้ ประกอบกับความร่วมมือภาคส่วนไม่ว่าจะเอกชนหรือภาครัฐที่มีหัวใจเดียวกันว่า เพราะความรู้และความรักที่เรามาร่วมกันนี้เองนี่ครับสามารถสร้างสังคมดีๆ ของคนไทยที่มีความรู้อุดมปัญญา และก็มีเศรษฐกิจที่ดี สามารถสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวและสังคมได้ นี่เป็นฝันไกลๆอีกสิบปีครับ ถ้ากลับไปเจอตัวเองเมื่อสิบปีแล้ว อยากจะบอกว่าเองทำได้ดีมาก การที่กล้าเดินหน้าก้าวแรกออกมาเป็นจิตอาสาทำให้ SME ขึ้นมากลายมาเป็นผอสสวได้ จาก SME กลายเป็นคนทำเพื่อ SME อยากขอบคุณก้าวแรกที่ลุกขึ้นมาเดินในตอนนั้นครับ อยากให้มาอุดหนุนสินค้าไทย สินค้าชุมชน จริง ๆ ที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้ามาได้สุขสยามเราจะเห็นความภาคภูมิใจว่ามีที่นี่แหละครับ ที่มีความตั้งใจด้วยหัวใจเต็มร้อยว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของประเทศที่น่าภาคภูมิใจ สามารถเที่ยวประเทศไทยได้ในหนึ่งวัน ที่ค้นพบวิถีชีวิตสินค้าที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นหัตถกรรม หรืออาหารการกินที่เรายกมาจากภาคของประเทศมาอุดหนุนสินค้าไทยกันครับ